สวัสดีค่ะ ดิฉันคณิสร ชื่อเล่นชื่อน้องย่าหวานนะคะ วันนี้ดิฉันก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องจิตสงบใจปล่อยวางค่ะ พอดีว่าฉันนึกหัวข้อนี้ได้ตอนที่กำลังจะไปอาบน้ำนะคะ ก็เริ่มจากการที่แบบว่าช่วงนี้ ฉันทำใจให้ไว้วางใจเกี่ยวกับการงานของฉันให้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ตอนนี้ดิฉันรู้สึกว่า งานไหนดีที่เหมาะกับฉัน ฉันพยายามไว้วางใจจักรวาล ฉันไว้วางใจตัวเอง ฉันไว้วางใจเงิน ไว้วางใจทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวนะคะ ฉันยอมรับทุก ฉันต้อนรับทุกสิ่งด้วยความรัก มันเป็นเพียงแค่ความคิดไม่ใช่ความจริง กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวางที่ฉันอนุญาตให้ฉันยอมรับในการที่ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย อนุญาตให้ปลดปล่อยความไม่ปลอดภัยในการที่เกี่ยวกับการเงินการงาน สุขภาพความรัก ฉันอนุญาตให้ตัวเองได้มีการเงิน งานความรัก ครอบครัว สุขภาพ อิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพในชีวิตที่เหมาะสมกับฉัน เข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดายและสะดวกด้วย ทำให้ฉันมีความสุขในปัจจุบัน กล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณค่ะ ฉันยอมรับ ฉันปล่อยวาง โอเค พอดิฉันเริ่มปล่อยวาง เริ่มจิตใจสงบขึ้นนะคะ คือฉันก็บอกกับตัวเองว่า เฮ้ย เราก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว จุดที่แบบว่า คิดว่ามันไม่มีทางออก มันไม่มีอะไรเลยอะ คือแบบ คิดว่าเคยมืดบอดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันกำลังจะหายไปทุกคน ฉันเชื่อว่ามันมาได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ ความมหัศจรรย์ต่างๆ ฉันรู้สึกได้ว่ามันกำลังจะมา คือฉันต้องไว้วางใจสุดๆค่ะทุกคน พอฉันไว้วางใจสุดๆ คือ พยายามมองให้เห็นว่าเรายังคิดกังวลหรือว่าเรายังสงสัยอะไรอยู่ไหม แล้วก็เคลียร์มันออกให้เร็วที่สุดค่ะ เพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆ ฉันก็ ฉันคิดว่าฉันต้องผ่านไปได้ เพราะว่าฉันก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ตอนที่ทำโครงงานจบของนักศึกษานะคะ มันก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นมาให้ฉันเสมอ ฉันก็ต้องเชื่อมั่นนะคะ ว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงค่ะ ก็คลิปนี้เป็นการยืนยันว่าดิฉันจะไปต่อนะคะ หวังว่าทุกคนที่กำลังจะทำอะไรก็ตาม ขออวยพรให้ทุกคนผ่านไปได้อย่างราบรื่น ขอให้ทุกๆท่านได้มีความสุข มีความเบิกบานใจ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดไม่ผิดศีลห้าไม่ผิดศีลธรรมก็ขอสมดังปรารถนานะคะ รักทุกคนเสมอ เลิฟเลิฟค่ะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกท่าน